เสียงล้อรถบัสเบรกบนถนนลูกรังเมื่อรถจอดสนิทหน้าค่ายลูกเสือเก่า ในช่วงบ่ายแก่ๆแดดอ่อนแสงแต่ก็ยังแผ่เผาให้ผิวรู้สึกร้อนระอุที่นี่แหละลูก ถึงแล้วลงของกันก่อน เสียงครูประจำชั้นปลุกนักเรียนที่เริ่มหลับไหลให้ตื่นขึ้นมาท่ามกลางอากาศเหนียวเหนอะกลุ่มนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคกลางกำลังเริ่มกิจกรรมทัศนศึกษาสามวันสองคืน คืนแรกพวกเขาถูกจัดให้นอนพักที่ค่ายลูกเสือเก่าซึ่งอยู่ติดกับสวนสนุกที่ปิดตัวไปแล้วเมื่อสิบปีก่อนพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะต้นไทรต้นหนึ่งที่สูงใหญ่จนรากอากาศห้อยย้อยลงมาเกือบถึงพื้น เฮ้ยที่นี่แม่งหลอนว่ะโจ้หนึ่งในกลุ่มนักเรียนชายพูดพลางแบกกระเป๋าเข้าห้องพักพื้นไม้เก่าเสียงดังเอียดอาร์ตเวลาเดินค่ำคืนนั้นหลังจากกิจกรรมรอบกองไฟสิ้นสุดลงนักเรียนทยอยเข้านอนตามคำสั่งของคุณครู แม้จะง่วงแต่ก็ยังมีเสียงหัวเราะลอดออกมาจากบางห้องแต่ในห้องพักหนึ่งเสียงกระซิบเบาๆกำลังเริ่มต้นแผนการลับตอนกลางคืนเฮ้ยหิวว่ะอยากกินขนมเด่นพูดขึ้นเบาๆไปเซเว่นกันไหมใกล้ๆนี่เอง ตอนเข้ามาเห็นอยู่แบงค์เสนอโอเคงั้นใส่เสื้อคลุมไปเดี๋ยวครูเห็นโจ้ตอบรับกลุ่มนักเรียนชายห้าคนค่อยๆเปิดประตูห้องพักอย่างระวังก้าวย่องออกไปทางข้างค่ายที่มืดสนิท แสงจันทร์ในคืนนี้ดูจะสลัวอย่างผิดปกติ ท่ามกลางเสียงจักจั่นเรไรที่ร้องระงมพวกเขาใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีไปถึงร้านสะดวกซื้อที่ยังเปิดไฟสว่างไสวเสียงแอร์เย็นๆ กับกลิ่นขนมขบเคี้ยวทำให้พวกเขาเหมือนลืมไปชั่วขณะว่าตอนนี้มันเลยเที่ยงคืนไปแล้วเร็วๆเดี๋ยวมีคนเห็นแบงค์เร่งขากลับพวกเขาเดินทางเดิมอย่างระวังแต่พอเดินผ่านต้นไทรใหญ่ใกล้ทางเข้าค่าย เสียงฝีเท้าชะงักกึกเมื่อเด่นหยุดเดินแล้วหันมองไปยังต้นไม้ภายใต้เงามืดที่รากไทรห้อยลงมาคล้ายม่านเขาเห็นบางสิ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดลูกเสือยืนอยู่ใต้ต้นไทรเขาไม่ได้ขยับเขาแค่ยืนเฉยๆยิ้ม ยิ้มที่แปลกประหลาดไม่ใช่ยิ้มแบบที่เพื่อนๆเคยเห็นกันเด่นขยับถุงขนมในมือแน่นขึ้นแล้วหันไปทางเพื่อนๆอย่างลังเลก่อนจะกลืนความกลัวลงคอแล้วเดินต่อเขาไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้นรุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันสาดผ่านผ้าม่านบางๆในห้องพักเด่นนั่งเงียบอยู่บนขอบเตียง ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนๆฟัง เมื่อคืนกูเห็นเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไทรตรงทางเข้าค่าย เพื่อนๆเงียบไปครู่ ก่อนแบงค์จะหัวเราะออกมา เฮ้ยมึงอย่าหลอนดิวะ แค่เดินผ่านเอง จริงๆนะ กูเห็นชัดเลย ชุดลูกเสือด้วยยืนยิ้มให้เลย โจ้ทำหน้าไม่เชื่อ จะว่าไปตรงนั้นมันมืดนะ มึงคงตาฝาด พวกเขาถกเถียงกันจนกระทั่งได้ยินเสียงไม้กวาด กวาดพื้นนอกห้องลุงยาม ซึ่งนั่งเฝ้าค่ายอยู่ประจำเดินผ่านมาพอดี พวกเขาจึงตัดสินใจเดินไปถาม ลุงครับ เมื่อคืนนี้เพื่อนผมเห็นเด็กผู้ชายยืนอยู่ใต้ต้นไทร ใส่ชุดลูกเสือมันคือใครเหรอครับ ลุงยามเงียบไป ครู่ดวงตาเหม่อมองไปทางต้นไทรใหญ่ที่ยืนเงียบอยู่ข้างสนามหญ้า อ๋อ ต้นนั้นน่ะเหรอ ลุงพูดช้าๆ เมื่อก่อนค่ายนี้เขาก็มีโรงเรียนมาทำกิจกรรมกันตลอดแหละ แต่เมื่อหลายปีก่อนมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุพอๆกับพวกเธอนี่แหละใส่ชุดลูกเสือเหมือนกัน เขามีโรคหัวใจแอบวิ่งเล่นตอนดึก แล้วเกิดชักตรงใต้ต้นไทรนั่นแหละ ช่วยไม่ทัน ทุกคนเงียบงัน เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วคล้ายจะเบาลงทันทีที่เรื่องราวถูกเผยออก ตั้งแต่นั้นมาบางคืนก็มีคนเห็นเด็กผู้ชายใส่ชุดลูกเสือยืนอยู่ที่นั่น ยิ้มอยู่เงียบๆเหมือนรอเพื่อนมาชวนไปเล่นด้วยกัน คืนนั้น พวกเขาทุกคนนอนปิดผ้าม่านแน่นไม่มีใครออกไปไหน อีกแต่เด่นนอนลืมตาอยู่บนเตียง อยากรู้ว่าถ้าคืนนั้นเขาทักกลับไป เด็กคนนั้นจะพูดอะไร หรืออาจจะเพียงแค่หายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่า เด็กคนนั้นยังอยู่ตรงนั้น ใต้ต้นไทร เฝ้ารอใครบางคน